สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงกระซิบเที่ยงคืน กับผมครับ ค่ำคืนนี้เราจะพาคุณเจาะลึกเข้าไปในย่านที่ขึ้นชื่อเรื่องความเจริญรุ่งเรือง แหล่งรวมเศรษฐี ผู้คนมากหน้าหลายตา แต่แม้จะอยู่ในย่านที่แสงสีไม่เคยหลับไหล ก็ยังมีมุมมืดที่น่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่ เป็นสถานที่ที่ถูกทิ้งร้าง และเต็มไปด้วยเรื่องเล่าขานถึงความลี้ลับที่ไม่มีใครอยากจะพบเจอ เรากำลังจะพูดถึง บ้านร้างย่านสุขุมวิท 61 ครับ ในย่านสุขุมวิท 61 ที่ดินมีมูลค่ามหาศาล บ้านแต่ละหลังล้วนสวยงามและมีราคาแพงลิบลิ่ว แต่ท่ามกลางความศิวิไลเหล่านั้น กลับมีบ้านร้างหลังหนึ่งที่ยืนหยัดอยู่ ราวกับถูกกาลเวลาและผู้คนลืมเลือนไป บ้านที่ถูกปล่อยทิ้งไว้ให้ทรุดโทรม ปกคลุมด้วยเถาวัลย์และเต็มไปด้วยบรรยากาศอันวังเวงน่าขนลุก ตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับบ้านร้างหลังนี้มีมากมาย แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือเรื่องของวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ และคอยปรากฏตัวให้คนที่ผ่านไปมาได้เห็น หรือสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของพวกมัน ผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียง หรือผู้ที่เคยผ่านไปผ่านมาในยามค่ำคืน มักจะเล่าเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นกับพวกเขา มีคนเคยเล่าว่า ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด พวกเขาจะได้ยินเสียงคนเดินไปมา หรือเสียงเข้าของร่วงหล่นดังมาจากภายในบ้านร้าง ทั้งๆที่ไม่มีใครอาศัยอยู่ และบ้านก็ถูกปิดตายมานานหลายปีแล้ว บางครั้งก็ได้ยินเสียงคล้ายเสียงคนคุยกันแว่วออกมาจากข้างใน แต่เมื่อตั้งใจฟังดีๆ ก็กลับไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหนและเป็นเสียงของใครกันแน่ ที่น่าขนหัวลุกยิ่งกว่านั้นคือเรื่องของการเห็นแสงไฟปริศนาครับ บางคนเคยเห็นแสงไฟวูบวาบปรากฏขึ้นในห้องต่างๆของบ้านร้าง บางครั้งก็เป็นแสงสีอมสลัวสลัวๆเหมือนแสงเทียนไข บางครั้งก็เป็นแสงที่เหมือนมาจากหลอดไฟ ทั้งๆที่บ้านหลังนี้ถูกตัดไฟมานานแล้ว ไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลเวียนอยู่เลย แสงเหล่านั้นจะปรากฏขึ้นเพียงชั่วครู่ แล้วก็จะดับลงไปในความมืดมิด ทิ้งไว้เพียงคำถามและความหวาดกลัวให้กับผู้ที่พบเห็น แต่สิ่งที่ทำให้บ้านหลังนี้กลายเป็นตำนานสยองขวัญที่เลื่องลือที่สุดคือ การเห็นเงาคน ผู้คนบางคนเล่าว่า ในคืนเดือนมืดหรือในยามที่บรรยากาศมืดครึ้ม พวกเขาเคยเห็นเงาคนยืนอยู่ตรงหน้าต่างของบ้านร้าง เงาที่ดูเหมือนเป็นผู้หญิง หรือบางครั้งก็เป็นผู้ชาย พวกเขาจะยืนจ้องมองออกมาด้านนอก ราวกับกำลังมองหาใครบางคน หรือกำลังจ้องมองผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาด้วยสายตาที่ว่างเปล่า บางครั้งเงาเหล่านั้นก็จะเคลื่อนไหวไปมาภายในบ้าน เดินจากห้องหนึ่งไปอีกห้องหนึ่ง ราวกับพวกเขายังคงใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนั้น เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เมื่อจ้องมองดีๆ เงาเหล่านั้นก็กลับเลือนหายไป เหลือเพียงความว่างเปล่าและความมืดมิด เรื่องราวเหล่านี้ถูกเล่าต่อๆกันมาในย่านสุขุมวิท 61 ทำให้บ้านร้างหลังนี้กลายเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ไม่มีใครอยากจะไปยุ่งเกี่ยว เพราะความเชื่อที่ว่า บ้านหลังนี้มีวิญญาณของเจ้าของเก่า หรือผู้ที่เคยอาศัยอยู่ในบ้าน ยังคงวนเวียนอยู่ และอาจจะไม่ต้องการให้ใครเข้าไปรบกวนความสงบของพวกเขา บ้านร้างย่านสุขุมวิท 61 จึงไม่ได้เป็นแค่บ้านเก่าที่ถูกทิ้งร้าง แต่เป็นบ้านที่เต็มไปด้วยเรื่องราว และสิ่งที่มองไม่เห็น ที่ยังคงเฝ้ารอ และปรากฏกายให้ผู้คนได้สัมผัสในเสียงกระซิบเที่ยงคืน ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบเรื่องราวอาถรรพ์จากบ้านร้าง เรื่องผี หรือตำนานเมืองที่แฝงอยู่ในย่านที่เราคุ้นเคยแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เลยนะครับ เรามีเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกอีกมากมาย รอให้คุณมาสัมผัสในเสียงกระซิบเที่ยงคืนครั้งหน้า คืนนี้ขอให้คุณหลับฝันดี และขอให้บ้านที่คุณอยู่มีเพียงคุณอาศัยอยู่นะครับ สวัสดีครับ